บาดไว้เงียบเงียบเงียบ
แม่เบิ่ง
เปียบ
อันนี้โลน
โอ้เริ่มคลิปมานี่ สวนสาธารณะฝ่ายฝายหนองหวายสันว่าน้ำนะครับสวัสดีครับพี่น้องกับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมถ้าพี่น้องที่ตามคลิปที่แล้วเนาะครับคลิปคลิปที่ผ่านมานี่เนาะก็คือพี่น้องประชาชนที่เอาวิกฤตเป็นโอกาสก็คือฝนตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์นะครับตกอยู่บนมือบนเว้นเป็นอาทิตย์เลยเนาะแถวบ้าน Winya เนาะปรากฏว่าน้ำจากคู
แม่
จากหอมจากหนองต่างๆไหลโฮมลงมาลงมาสู่ลำน้ำพองนะครับ
อยากกินนม
Winya ก็ได้ติดตามไปฮอดเขื่อนอุบลรัตน์เนาะไปเบิ่งเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นระบายน้ำเพราะว่าเขื่อนน้องอ่าเขื่อนอุบลรัตน์น้ำมันเพิ่มขึ้นหน่อยนึงบ่บ่ได้หลายนะครับเขื่อนอุบลรัตน์ก็เลยระบายน้ำก่อนเพราะว่าอาจสิเพิ่นอาจสิฮู้ว่าฝนปีนี้มันอาจสิดีก็ได้เนาะน้ำอาจสิมากก็เลยระบายไปก่อนหันไปช่วงมันหลายแล้วระบายบ่ทันมันก็สิมีผลกระทบกับประชาชนเนาะที่นี่หอมหรือว่าห้วยต่างๆจากลำน้ำพองต้นลำน้ำพองก็คือจากท้ายเขื่อนอุบลรัตน์ลงมาแม่นบ่ก็คือหอมบ้านห้วยทรายนะครับหอมบ้านห้วยทรายหอมคุ้มมุมหอมว่าตรงอ่าเขาเอิ้นบ้านหยังอ่ะตรงข้ามกับบ้านไอ้อ่าตลาดเขื่อนอุบลรัตน์เฮาไหมครับนั่นล่ะหอมนั่นก็ไหลลงมานะครับแล้วก็บ้านโนนจิกหอมบ้านน้องแต้แล้วก็หอมอ่าบ้านโป่งหอมบ้านโป่งก็มาหอมหนองผือทางฝั่งทางนั้นก็กุซิงมี่นะครับบ้านกุซิงมี่บ้านบอบ้านบอบ้านน้องอ้อโอ้ยหลายหลายหม่องนะครับไหลมาโฮมกันแล้วทั้งห้วยเสือเต้นทางออกทั้งห้วยเสือเต้นทั้งอ่าตำบลศาสตร์นะครับก็ลงมาอีกโฮมกันนะครับเฉพาะบ้านน้องผือเองล่ำหมูย่างที่ Winya ไปถ่ายคลิปที่พี่น้องประชาชนที่ยกยกสะดุ้งเนาะเป็นสิบสิบหอมนะครับสิบสิบห้วยที่ไหลลงมาเนาะแล้วที่หอมเล็กๆน้อยๆอีกน้ำน้ำไห้น้ำหน้าพี่น้องน้ำเฮียน้ำซ่านพี่น้องนะมันก็สิไหลลงมาโฮมกันอีกมันก็สิหลาย Winya ก็เลยอยากทราบว่าเขื่อนหนองหวายสิอยู่สภาพแบบไหนในเมืองมันน้ำมันไหลขนาดนั้นน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ปล่อยน้ำช่องไงที่ว่าผลิตกระแสไฟฟ้าไหลอยู่วืดวืดเนาะไหลหมุนตุยตุย Winya ไปเบิ่งนะครับเนาะนะครับไหลแห้งแล้วก็ลำน้ำพองไปเลยไปยืนเบิ่งลำน้ำพองโอ้ยไหลบึ้มๆนะครับนะน้ำหลายห้วยหลายบอลก็ล่มโฮมกันอีก Winya ก็เลยว่าอยากไปเบิ่งว่าเขื่อนหนองหวายเป็นยังไงแน่นะครับน้ำสิไหลแห้งส่ำใดสิท่วมถึงขนาดใดอ้าวตอนนี้ Winya อยู่สวนสาธารณะ ฝายหนองหวายนี่แหละนะครับไปไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งพร้อมกันนี่แหละครับ Winya พาเที่ยวนี่แหละเพราะท่านนี่เขาไปเบิ่งได้ครับนี่ขับรถ คอยเข้ามาฮอดนี่พอดีเลย นะครับเนี่ยป้ายเพิ่นอยู่นี่ล่ะ นะครับ เนี่ยนี่บ่ป้ายเพิ่นเนี่ยลำน้ำพอง สะพานที่เราเห็นคงหนึ่งเนี่ยก็คือสะพานข้ามขามลำน้ำพองนะครับเนาะ โอ้เขาจะมีร้านกาแฟ ชิวๆแถวเนาะอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะชิวๆนะ โอ้นะ นั่งโอ้มันก็ได้บรรยากาศนี่แหละพี่น้องนะนั่งอยู่โฮมเย็นสบายกัน รถแล่นวุ่นวุ่น <laughs> เสียงบรรยากาศแน่มึงลำน้ำพองโอ้เห็น น้ำสวดโจโก้แล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ใต้น้ำพองเห็นปะ อยู่ใต้สะพาน โอ้ร้านกาแฟหลายเลยพี่น้องเนาะ ร้านกาแฟ มีหลายร้านน้ำเนาะ อืม นะครับร้านกาแฟมีหลายร้านปะ ผุนลำน้ำพองเห็นอยู่ฟังผุนอ่ะเห็นปะพี่น้อง นี่เพิ่นขายยังแน่นะ นะครับตอนที่ว่า Winya พาเที่ยวทายพี่น้องเบิ่งตอนนี้ตรงที่ว่าสืบสาน สืบสานเขาเอิ้นว่าสืบสานลำน้ำพองอยู่จุดนี้นะ Winya ก็ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่นะครับนะ โอ้ตนบึมๆอยู่พี่น้องน้ำ ตนจากจากอยู่ บ่ฮู้ว่าน้ำตกอยู่ตรงตาราง ตรงร้านอาหาร แถวร้านกำทอนปลาเผาเป็นจังไดแน่นะครับเดี๋ยวพาไปลุยเบิ่งมื้อนี้ นะครับ โอ้ไหลจนๆอยู่พี่น้อง กูล่ะโตนจากจากอยู่เดี๋ยวสิลงมาเบิ่งพี่น้องหาหม่องจอดรถนะ หาจอดรถกันนะครับนะ เออหาที่จอดรถก่อนนะครับหาที่จอดรถก่อน สิพาพี่น้องเอาเบิ่งอยู่หรอกนะ นะครับไป ลงไปหาหม่องจอดรถกันได้สิพามาเลาะโอ้ยลงได้บ่เนาะพี่น้องก็จะมาล้อมดีเนาะ นะครับพุ่นป๊าดน้ำโตนจากจากอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นอ่ะ โอ้ย เอาเดี๋ยวหาหม่องจอดรถกันพี่น้อง นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหม่องจอดรถจะเข้ากัน นะครับเนี่ยจอดแถวโฮมแถวยังนี่แหละ เนี่ย พี่น้องนะเอา เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวญาติสิลงไปเบิ่งกันนะครับมันเป็นยังไงแน่เนาะ โอ้โครงการแบบนี้เนาะเขาจะมีเสาไฟสักหลักอยู่ ปกติคือบ่มีแต่คือมีเสาไฟ นะครับนะเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องเดี๋ยว Winya สิพาลงไปเบิ่งนะครับนะ หูเลยครับย่างมานี่ลงจากรถมานี่เสียงบึ้มบึ้มเลยเบิดที่ตัวพี่น้องเอ้ย นั่น เบิ่งดูนั่น บ่ลงไปดอกพี่น้องมันลงยากเนาะ ซัวขาสั่นๆสิลงไปนี่ <laughs> โอ้ยขาสั่นๆลงไปหงายท้องพอดีนะพี่น้องนะเอาเอาเอาไก่เคียงเอา ซ้ำนี่ก็พอนะพี่น้องนะให้เบิ่ง ฮู้ว่าน้ำน่ะหลายซ้ำใดพี่น้องล้นเห็นปะ แสดงว่าเขาเจ้าดีดน้ำขึ้นนะครับดีด เขาเอิ้นว่าดีดน้ำขึ้นน้อยนึงบ่นั่นนะครับหรือว่าน้ำหลายโอ้เห็นปลาโดดนะครับ น้ำมันหลายปลากระสิโดดทวนทวนนี่เนาะ คุณนะครับ อืมนะครับนี่แหละครับผลของ พายุอหย่างแน่อะ ตูนตีอย่างสารพัดซื้อเนาะนะครับซื้อมันหลายอย่างเหลือเกินนะครับพายุ เบิ่งดู บุ่มบุ่มเลยยืนอยู่พี่ได้ยินไหมพี่น้อง เดี๋ยวซูมไปใกล้พี่น้อง เห็นบ่นี่ เบิ่งดูนะ เห็นบ่พี่น้อง บุ่มบุ่มเลยนะ โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง ขนาดสปินเวย์บ่ทันได้เปิดเด้อนี่แต่เปิดสปินเวย์มันจะเป็นจังไดนะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่ง ภาคกลางดูเป็นจังได หาหม่องลงบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย พูดนะ กะร้านอาหาร เอฟ ซี Winya นะครับอยู่ร้านกำท่อนปลาเผาแล้วก็ร้านลุงหนวดยังเนาะครับเนาะ นะครับก็ เป็น เอฟ ซี Winya พาเที่ยวนะครับขอบคุณหลายๆที่เพิ่นติดตามเนาะเพิ่นก็ติดตามอยู่บ่เศร้า นะครับ ตามมื้อนี้มันค่ำแล้ว Winya ก็สิบ่ไปรบกวนเพิ่นดอกนะครับ อ่าอย่างร้านกำท่อนปลาเผานี่ก็ ร้านอาหารอร่อยนะครับเป็นกันเองกับลูกค้านะครับเนาะ Winya ไปย่ำใดก็โอ้ย อาหารพิเศษเนาะโอ้ยเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศดีเนาะ เดี๋ยวบังเกิน Winya สิลงไปข้างล่างได้บ่ไปพิสูจน์เบิ่งนะ ไปเบิ่งน้ำตกตรงนู้นคือสิโพดโพดโอ้ยพี่น้องแนมไป จุดนู่นนะครับเป็นเป็นน้ำขาวเบิดแล้วนะครับน้ำขาวเบิดเลย นะครับเป็นน้ำตกสวยงามบ่ได้แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าน้ำเป็นน้ำตกสวยงามบ่ได้แล้ว นะครับบรรยากาศ นะครับ นี่นะครับผลของพายุเข้ามาสองลูกสามลูกเนาะ เอ้าพี่น้องตัวนี้มาสะดุดตาตรงนี้ ปกติคือบ่มีเสาตรงนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งจากต้นอยู่นี่ เป็นธงชาติไทยนะครับเป็นรูปทรงสีสีธงธงชาติไทยสีแดงหมายถึงชาติสีขาวศาสนาสีน้ำเงิน หมายถึงว่า พระมหากษัตริย์เนาะเนี่ยเสาไฟมีสี่ต้นตั้งห้าต้นพุ่นนะ โอ้เนี่ยมีเสาไฟนะมีสายไฟ นี่นี่แสดงให้เจ้าเดินสายไฟมาใหม่นะพี่น้องเนาะ อาจจะเดินสายไฟเพื่อ อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับจัดงานอย่างต่างๆอาจจะต่อไฟลงมาใส่จุดนี้เนาะเพื่อพี่น้องประชาชน คาดว่าว่าเพราะท่านได้รู้รายละเอียดนะครับก็เดาไป นะครับคาดว่าซื่อๆนะครับครับอ่ะไปเบื้องน้ำน้ำกัน นี่แหละครับ Winya พาเที่ยวเป็นแบบนี้แหละหันติดตามน้ำก็ติดตามตลอดมาอยากให้พี่น้องเห็นโอ้ย จะหวานแหผมโบ้เนี่ย อือหือพูดอ่ะ อู้น้ำตนคือสิงามเลยพี่น้อง แต่ว่าช่วงอ่า ตรงร้านอาหารลุงหนวดนะครับ กับร้านกำทอนปลาเผาปรากฏว่า ก็สิกำลังสวยงามนะครับบ่ถึงกับว่า อ่า โดดเด่นคือเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่น้ำมันลงลึกมันบ่มันโดดอยู่ลึก นะครับ อืม แสดงมีปลา มีปลาขึ้นอยู่เด้เนาะ เดี๋ยว Winya สิหาหม่องลงเด้อพี่น้องเด้อ ลงได้บ่ จะลงได้บ่ร้านกำทอนปลาเผาอยู่ตรงนู้นนะครับ พี่น้องมากับไปแวะเลยร้านเพิ่นอยู่ใกล้ห้องน้ำอยู่ดอกสะดวกสบายเอ้า มีสิลงได้บ่พี่น้อง ผมดูสิข้ามได้บ่บ่มันกิ่งขอรอลงนี่ซะเนาะ เอ้าเพื่อความ อ่ารู้ความอยากรู้อยากเห็นอยากให้ภาพงามๆให้พี่น้องเห็น เอฟซีเห็นข้ามครับข้ามขออนุญาตปิดคลิปจะข้ามกัน สิข้าม <laughs> เกิดจับกล้องมือเดียวมือหนึ่งจับนี่เดี๋ยวหงายท้องนะพี่น้องนะไปลงไปเบิ่งติดตามน้ำกัน โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู เนี่ยเหยียบอิฐบล็อกก้าวก้าวขึ้นมาเบิ่ง ขาเกือบสีกครับ เจ้า เจ้า เอาไปนี่ลงไปนี่สิได้บ่นี่ แต่ก็ยังดีเขาเจ้าเฮ็ดขั้นบันไดให้อยู่นี่พี่น้องนะ เลิกได้นี่หลายเมตรได้หลายสิบเมตรนะครับเอาเพื่อความ อยากให้พี่น้องเห็นนะครับ ด้วยความ เออ เอาเอาย่อมเอา เอาลงไป เพื่อจะให้พี่น้องเห็นภาพบรรยากาศนะครับนะ โอ้โห ไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ นะครับฝน ปัญหาก็คือเรื่องฝนตกนะครับฝนตกแห้งนะครับ ฝนตกแห้งอยู่เป็นอาทิตย์เลย แล้วก็น้ำเขื่อนอ่า ก็เริ่มสูงขึ้นบ้างแต่น้ำพองสูงไหลแห้ง เนี่ยมาเบิ่งจริงๆจังนะตอนนี้เลยพี่น้อง โอ้ นะครับ น้ำตกตัวนี้สวยงามเลยพี่น้อง ถ้าวันหยุดวันหยังพี่น้องมาสังเกตแต่ว่าน้ำมันสีบ่ใสได้น้ำอาจจะสีแดงว่าเป็นน้ำปลานะครับนะ นะครับนี่เขื่อนหนองหวายนะครับ อันนี้ตรงร่องรับ สำหรับ น้ำที่ไหลลงมาจากเขื่อนหนองหวายนะครับจากฝายหนองหวายจุดนั้นนะ นะครับล้นลงมาแล้ว หันหันปล่อยมาเลยมันก็สิกัดเซาะเนาะเขาจะก็เลยตัวนี้เป็นเป็น เป็นที่ อ่า สำหรับรองรับน้ำที่มันไหลกระแทกเนาะว่าให้มันเซาะพื้นที่ลงไปเนาะ แต่มีพี่น้องประชาชนมาหาปลานะครับ มีวานแหน้ำมี อุ้ย คุณยายยืนอยู่นี่ เห็นปลาโดดขึ้นมามันน้ำมันแห้งนะครับพี่น้องเนาะ น้ำมันแห้งเป็นยานนายเดี๋ยวซูมไปเบิ่งใกล้ๆ ว่า เห็นปลานะครับ Winya เห็นปลาเลยว่าหันโอ้ยเบียโดดโอ้ย โดดด้วยพี่น้อง โดดจ้องขึ้นมาพี่เลยว่าหัน นะครับ ปลาสิหลายนะพี่น้องเพราะว่าน้ำใหม่มันลงไปแม่นปะ เพราะน้ำตัวเนี้ยมันสิไหลลงไปแม่น้ำซี่นะครับฮอดแม่น้ำซี่ ลงไปฮอดแม่น้ำมูลพุ่นล่ะนะครับนะตรงนี้ นะครับโอ้ นะครับช่วงนี้ก็สวยงามนะครับนะ ถ้าเฮาสิมาเบิ่งบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศแล้วมาเบิ่งบรรยากาศจ้ะ ก็มาเบิ่งได้นะครับวันหยุดวันหยังเนี่ย ตรงร้านอาหาร ร้านคำท่อนปลาเผาร้านร้านลุงหนวดและร้านอาหารอยู่ ริมนี่ก็โอเคอยู่ได้ครับนะ เพิ่นยังเปิดอาจสิเปิดบริการได้ให้ประชาชนอยู่นะครับนะ นะครับยังให้ประชาชนเพิ่นได้อยู่ ถ้าเบิ่งเพิ่นว่านแหเพิ่นได้บ่เนาะเดี๋ยวไปวันนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลา ได้บ่เนาะ บ่มีเว้ยเนาะบ่ได้แสดงว่า ปลามันน้ำมันอาจสิมีแต่โดนแล้วเพราะว่าน้ำพองนี่ Winya เห็นปลามัน น้ำพองมันไหลแห้งโดนแล้วนะครับนะ ก็สิปลาสิ ก็สิเป็นน้ำเก่าไปแล้วเนาะครับน้ำเก่าไปแล้ว นี่นะครับบรรยากาศ นะครับโอ้เขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดตรงนี้อาจสิ อาจสิเป็นตัวกันเนาะ กันบ่ให้น้ำมันมาแห้งนะครับเนาะ โอ้กันสองฝั่งเลย แสดงว่ามันมีปัญหากับเรื่องสปริงเวย์ตรงโน้นนะสปริงเวย์ช่องช่องระบายน้ำสามช่องสองฝั่งนี่เขาเจ้ากันเลยเห็นป่ะพี่น้องฝั่งนั้นกันเป็นแสดงว่าน้ำมันมาแห้งเนาะ มันสิ อ่าทำลาย ผนังกำแพงหินตรงนี้พังเนาะเนาะเขาจะสิบ่ให้ให้ปล่อยลงมานะครับอ้าวจะไปเบิ่งล่าง บรรยากาศข้างล่างเป็นยังไงแน่นะครับเนาะพวกเขาเจ้าหาปลาได้บ่เนาะเนาะเห็นครับ โอ้โหเขาเจ้าซิดเบ็ดโอ้โห โอ้ซิดเบ็ดปลาได้เว้ย เดี๋ยวเบิ่งดูครับความเสี่ยง มันก็เสี่ยงเนาะมันสั้นนำ เบิ่งดูครับฝนตกตกขึ้นบ่ได้นะครับลงบ่ได้เด้ มันมืนเห็นปะแต่ไม่ใช่ก็ต้องไปนะครับ ต้องลงไปเก็บภาพให้เพื่อให้ เอฟ ซี ได้เห็นนำนะครับนะ ว่าน้ำหนองหวายตัวนี้สุดยอดโอ้สูงเลยตรงนี้ ครับยากอะ ร่างกายปกติอันตรายอยู่เลยครับเนาะฝนตกตกสิมืนนี่ นะครับ ไปเบิ้งนี่เห็นปะ นะครับเห็นปะความแรงของน้ำเบิ่งดู เนี่ยมันเป็นโขดหินตรงนี้เพราะว่าเป็นโขดหินธรรมชาติพอ โอ้มื่นบนนอนนะครับ นี่นะครับ ความแห้งของน้ำเห็นปะ น้ำกระแทกลงมานะครับถ้าว่าไม่โขดหินแบบนี้ผมว่าอาจจะเซาะไหลไปแล้ว ผมดูความแห้ง นะครับ Winya อยากไปเก็บภาพจุดนั้นเด้ มันมีปลาโดดขึ้นตรงนั้นนะครับนะ มันอาจจะเปียกได้นะพี่น้องนะเอาภาพแบบนี้ก็ได้นะใกล้ๆเนาะ นะครับเนี่ย ซูมใกล้ๆสิสิเป็นตาย้านบ่เนาะ นี่ครับ ซูมมาให้เบิ่งนะครับบรรยากาศคุ้มแห้งเบิ่งดู ปลาโดดโอ้โหเห็นไหมพี่น้องปลาโดดดงเด้งดงเด้งเลยนะ เห็นเห็นเลยนะครับปลาโดด คือคือน้ำมันลงมานี่ปลาสิโดดขึ้นไปแล้วมันก็ขึ้นบ่ได้เพราะน้ำมันแห้งมาครับ ทวนน้ำสู่น้ำบ่ได้นะครับโอ้ย พี่น้องเลย นี่แหละครับ ภาพเหตุการณ์เขื่อนหนองหวายนะวันที่ วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับเนาะ Winya ติดตามมาตลอดเนาะ นะครับติดตามมวลน้ำมาพี่น้องตลอด ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งเขื่อนหนองหวายจุดจากเขื่อนหนองหวายแล้ว ตรงลำน้ำพองลงไปด้านนี้นะครับ ก็คงสิมีเป็นตะลำน้ำสีแดงๆแบบนี้ไหลลงไปตลอดนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าพี่น้องประชาชน แถวท่ากระเสริมแถว ลงไปน้ำลำน้ำพองไปถึงลุ่มน้ำซี่น้ำสิเป็นจังใดแน่นะครับ Winya กับพ่ท่านได้มีเวลายากคักเนาะพี่น้องช่วงนี้ยากอีหลี เทิงสี่สามเข่า เทิงสี่เอาอ่า เขาเอิ้นว่ายังเอาหญ้ามันนะโอ้ยยากครับเทิงหลานก็บ่สบายปวดแขวมาถอนแขว เทิงยายก็บ่สบายนะครับโอ้โหปลาโดดพี่น้อง เห็นคักๆเลย โอ้ยปลาไหลดีครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปถามคุณพ่อคุณบ้านแหได้วะ ได้บ่อีพ่อได้หมานบ่ <laughs> เป็นจังได อ๋อนี่ที่ได้
นี่ที่ได้
โอ้ปลาปลาหยังเนี่ยตัวไล่ๆนี่ครับปลานี่ไหม
เสือต่อ
เสือ
เนี่ย
ปลา
เสือต่อ
เสือตอ
เสือต่อ
โอ้เสือตอเสือตอ
เพราะมันพันบึงบอระเพ็ด
อ
เป็นมันพันบึงบอระเพ็ดมันเป็นสัตว์สงวนเป็นป่าสงวน
ื ม โอ้ น้ำน้ำพอง
อันนี้เขามาปล่อยไหม
อ๋ออยู่
อยากปลาอย่าง
นายกเทศมนตรีอุบลรัตน์มาปล่อย
อยู่เขื่อนเฮา อืมครับผมครับผม
ปล่อยอยุคเขื่อนอุบลรัตน์
ครับมันเลยแพร่หลายหน่อยพอเนาะก็สิแพร่เริ่มแพร่พันธุ์หลายแล้วเนาะ อู้ ความใหญ่ของมัน โอ้ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆพอ
เอา เอารุ่นดันๆเกี้ยวเกี้ยวกุ้ง
อืม ครับ
กิน
อ่า
ไม่เคยจะ
โอ้ครับผม
ไปแพร่บางแสน
อื
แพร่บางแสนนี่
ม
หยาบหยาบอยู่
ตอนนี้หลายมันบ่พอ
ได้ครับ
อื ม ครับครับมันมันมันกินได้บ่พอปลาปลาจังสิกินได้บ่ฮึ
โอ้ยอย่าไปกินมันมันแซ่บ
โอ้เท่
มันแซ่บหลาย
มันแซ่บเลยมันบ่
บ่เคยกินพ่อเตือดอกอ่ะ
อืม
นั่นก็
เคยกิน
โอ้
ปลาปลาทะเลสูงก็ได้ดอก
อันนั้นปลาหยังไล่ๆนี่คือคือปลาโลดปลาหลาดนี่ปลาหลาดบ่
ปลาหลาดอ่ะ
อ๋อ
ตลาด
ปลาหลาดปลาหลาด ครับโอ้ปลาหลาดครับปลาหลาดอืม
ปลาที่กินแล้วแซ่บ
ครับครับครับ
นั่นก็ มาแบบไม่อีกเนาะกินละแซ่บ
เออ เออครับผมครับผม
ปลานี่กินละแซ่บว่ะแม่โอ้
<laughs> กินแล้วแซ่บ
ปลาปลาว่าปลาน่ะกินละแซ่บ
โอ้ คันตัวใหญ่คืออีพอว่าก็ดีเนาะตัวใหญ่สิเนาะมันก็สิแซ่บคือว่า
โอ้ยอยู่ แค่บางแสนนี่มันจานมัน
อืมครับครับครับ
ตัวคนเลย
ครับผมครับผมครับถามอีพอว่าพัน
เต็มเดี๋ยวนี้มันเต็มแค่แล้วเพราะว่านายกเทศมนตรีเวลาหลังจากมาปล่อย
อืมท่านนายกเทศมนตรีเพิ่นมาปล่อย
นายกปั้น
ครับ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 เพิ่นอาจสิไอ้เอามาแพร่พันธุ์นะครับนะ
งาน
คงสิบ่แม่นปลาหมอข้างดำเนาะ
โอ้ยมันมันมีนะปลาหมอข้างดันนะมันมีจักบาทแน่อยู่ไอ้กี่เนี่ย
<laughs> มี แถวบ้านเฮาแม่นบ่พอเนาะ
แม่นผม
อ่าครับครับวันได้เที่ยนึงแล้วเอ้ามองหันคือบ่ว่าแน่วันบ่ได้ติมองหันน่ะปลา
บ้านอะไรครับมันโดด
โอ้มันดูดเป็นบ่เห็นปลามันโดดใช่ไหมครับ
เห็นปลามันโดดเดี๋ยวมันโดด
อ๋อมันดูดมันดูดโอ้ยพ่อใหญ่ว่ามันมันดูดตรงนั้น
เพราะแหเรามันแหเบา
ปลาหยัง
อ่าอันนี้ข้างเหลือง
โอ้ได้อีกได้อีกแล้วตัวนี้แหม่โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อันนี้ข้างเหลืองข้างเหลือง
ฮะ
บอกคนกรุงเทพมาเอาปลาข้างเหลืองเอาเด้อว่าสั่น
<laughs> โอ้
เออเอาข้างดำมาเปลี่ยนเอาข้างเหลืองไปโอ้ยมีหัตตะปู
ปลา เออคางดำมาเปลี่ยน โอ้นี่เด้นี่เด้โอ้แสดงมันหลายได้จังคันมันติดแหเฮาอยู่สิเนาะ
เออ นั่นแหละข้าง
แสดงมีอยู่ครับครับ
ข้างเหลืองอันนี้
อืมคางเหลืองโอ้สีเหลืองงามไหม
บอกคน ครับบอกคนกรุงเทพเอามาข้างดำมาเปลี่ยนมาข้างเหลืองอันนี้เด้อ
<laughs> เอ อ อ่าครับครับอยากได้อยากได้ข้างดำเนาะเฮาอยากได้ข้างดำ
เออ เอออยากเขาอยากได้ข้างดำ
ให้มันหลายๆเนาะ
เสียมาเฮ็ดไอ้ปลาแดกดอก
เออครับผมแมนแมนแมนครับโอ้ได้สวยงามเนาะโอ้ยเอาไปปล่อยในตู้คือสิงามให้หน่อยเนาะไอ้พ่อเนาะโอ้
ตัวใหญ่ๆอ่ะ ตัวใหญ่ได้บ่ได้ดอก
อืมครับผมครับผมครับ Winya พาเที่ยวก็ได้มาเบิ่งในโซนนี้ลงมาตังล่างนี่เลยนะครับ
ตามมาปั้นดีตัว
ก็มี <coughs> ผู้เพิ่นตกเบ็ดอยู่ตรงนี้เพิ่นก็ได้ปลาอยู่เด้มองหันเห็นเห็นได้อยู่เนาะครับเนาะมันก็สิอยู่ในกระสอบเลยตกเบ็ดคือได้บุนะครับเอาบรรยากาศของเขื่อนหนองหวายนะตอนนี้นะครับบ่ได้เข้าไปรบกวนเขาอ่า เอฟ ซี นะครับเนาะกับตอนปลาเผาเนาะร้านเพิ่นเนาะนะครับ Winya มามื้อนี้ค่ำๆจังน้อยก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศในนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะนี่ครับเพิ่นบ้านแหเพิ่นก็ได้ได้ได้แน่บาทได้เนาะก็ได้ปลาที่ว่าปลาเสียหลายอย่างครับว่าหั่นเนาะครับเนาะราคามันก็สิสวยงามเอาลองเบิ่งจักเที่ยเด้อเอาโชว์โชว์งามๆจักบาทเด้อจวดอ่ะลองมึงดูจวดจวดจักหน่อยนะเวิบโอ้ <coughs> แหเพิ่นมันเบาแหเพิ่นมันเบามันก็เลยสิบ่ลงนะครับน้ำมันแห้งเนาะโอ้ครับครับแหลงเบิ่งดูสิได้บ่ว่างหันได้ปลาเสียปลาเสียไล่นะครับเบิ่งดูครับพี่น้องอุ้ยเนาะปวดโพค่ะ โอ้บ่มีบ่บ่บ่ติดเนาะแหเพิ่นมันน้อยนะครับนะ ครับปลามันก็สิ นั่นน้ำไปละปลาคิดว่ามันบัวบ่น้อยแต่อยู่แน่นี่น้ำมันหลายน้ำมันแห้งอะสินั่นบ่ได้นะพี่น้องเนาะ อ่ะ ผมจะเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะเขื่อนหนองหวายนะตอนนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับในมื้อนี้นะ Winya ในจับภาพ ตอนบ่ายๆนะเมื่อกี้เบิ่งให้ว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ยังบ่ทันได้ระบายสปินเวย์นะน้ำในขณะนี้ถ้าระบายสปินเวย์มื้อใดหรือเกิดน้ำมากหรืออะไรสิติดตามให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะเอาเพิ่นวานแหอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวติดตามเบิ่งกันนะ ได้บ่นะครับ แหเป็นพื้นน้อยนะครับแหเป็นพื้นน้อยแล้วก็ อ่าเขาเอิ้นว่าลูกมันน้อยเนาะมันอาจสิลงบ่ทันปลาเนาะ นะครับ ก็ถือว่าเพิ่นได้ปลาหลาดปลา ต่างๆนะครับเนาะ เออบ่บ่มีนะครับแหเพิ่นน้อยนะครับนะ ไปขึ้นไปเบิ่งเทิงเป็นจังไดเนี่ย ครับ ครับพี่น้องกับผม Winya พาเที่ยวกะ มาเกาะติด อ่าเหตุการณ์หรือ เขาเรียกว่าสถานการณ์น้ำของเขื่อนอุบลรัตน์หรือเขื่อนหนองหวายนะครับนะ ของลำน้ำพองเพราะว่าเห็นน้ำมันไหลนะครับพี่น้องเห็นน้ำมันไหล ลวงห้วยแถวบ้านเขาเอิ้นลวงห้วยเนาะลวงห้วยลวงทงลงทา น้ำหลายๆสายหลายๆอ่า โอ้ขึ้นขึ้นมือ นะ น้ำลวงห้วย หลายๆ ห้วยหลายๆหอมเนาะเออหอมมันเขาเอิ้นหอมเนาะ โอ้ นะครับ ไม่พี่น้องมือ โอ้ เมื่อยพี่น้อง นะครับ เมื่อยย้อนอยู่นี่ล่ะ นะครับพี่น้อง ขึ้นมามุมสูงนะครับบรรยากาศนะไปเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ณที่เขื่อนหนองหวายน้ำหน่อยน้ำไหลยังไง Winya กับมาเกาะติดให้พี่น้องเบิ้งอยู่แล้วน้ำน้ำไหลกับพามาเบิ้งน้ำหน่อยกับพามาเบิ้งนะครับอ่ะ Winya มีอย่างไรอยากให้พี่น้องไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปลืมมาได้เลยนะครับ ข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนเรื่องจราจรถนนหนทางเด้อคลิปต่อไปนะครับ หลังจากคลิปนี้คลิปต่อไป คนที่ใช้รถใช้ถนนเป็นถนนมิตรภาพ ช่วงอำเภอน้ำพองกำลังปิดถนนทำสะพานคอยติดตามมือด้วยครับคลิปนี้สวัสดีครับ